สบายดีเนาะมือนี้จะมาแนะนําวิธีการสร้างสติกเกอร์วอตแอบที่เป็นสติกเกอร์ของตัวเองคือแบบนี้อ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่สร้างเองเนาะที่เป็นของเฮาอ่าสามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวเองง่ายๆเนาะมือนี้จะมีเแล้ว่าเฮาจะแนะนําให้อย่างสบายดีทักทายก็เป็นสติกเกอร์ของเฮาเนี่ยตัวอย่างคือแบบนี้เนาะน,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 น่อ่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจังใดเป็นสติกเกอร์เป็นของตัวเองง่ายๆเลย เพียงแต่เฮามีแอปสอแอปนี้เนาะหนึงคือแอปนี้2มาคือแอปตัวนี้สามารถโหลดได้อยู่ที่ Play Store เดอร์วิธีการสร้างเฮามาหาฮูปที่เราจะทําเป็นแต่ว่าให้เป็นสติกเกอร์ก่อนเนาะเข้าไปที่ Remove แอปตัวนี้แล้วก็หาหูปภาพที่เฮาอยากให้เป็นสติกเกอร์อัพโหลดแล้วก็เปิดเบิรงฮู้ภาพของเฮา ตัวนี้ตัวยางเนาะเขาก็คลิกเข้าไปมันจะเป็นว่าเฮ็ดละลายทางหลังให้เฮาเลยคือประมาณนี้เขาก็ download. ดาวน์โหลดหลังจากเฮาดาวน์โหลดแล้วเนาะเขาก็กลับมาเปิดแอป,ปตัวนี้เนาะวีมจิแล้วคลิกเพิ่มสติกเกอร์แล้วก็คลิกบวกอ่าเลือกรูปภาพนะหุภาพที่เยาเฮ็ดเมื่อกี้นี้ตัวนี้ แล้วก็คลิกอ่าทานไปเราก็จะได้มาเราอ,อยากตัดมือนี่ออกแต่ว่าอันนี้เป็นแนะนำคร่าวๆเนาะถ้าว่าเราอ,อยากได้ความละเอียดแล้วก็อันก็คือต้องเรียนว่าตัดออกพวกสามพวกมือที่จับเนี่ยเอาแต่ตัวคนนน้อยนี่ก็ได้เช่นเดียวกันแต่นี่คือเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เนาะเราสามารถตัดออกได้อ่าตัดสามารถตัดขอบออกได้เนาะ อันนี้คือก o p ปี้ซ้อนเดี๋ยวลบก็อ่าจะเอา,เาแต่ข้างหน้านี่ประมาณนี้แล้วก็มาเพิ่มตัวอักษรตัวนี้เขียนตัวย่างเนะาะยาเห็ดเอ์กระขึ้นกับบ่หุูนภาพที่เยาจะเอามาลงใสเนาะสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะจะาได้สีอย่างอันนี้เป็นว่าสโตกดัน ด้านนอกเนาะสด้านในก็สอนต่อมาให้เขาเลือกตามใจเขาได้ว่าเขามักสีหยังก็เขียนก็เพิ่มได้ตามใจม,นม,า,า,ม,า,มานี่เขาออกมาประมาณนี้ยาเฮดเดอร์ตัวอย่างหลังจากนั้นเขาก็เซฟแล้วก็แยกเขาจะเพิ่มเป็นอัลอลบัมต่อไปก็ได้เหลือเข้าไปบลสบายดีเ,เพิ่มต่อไปตัวอย่างนะ นะอย่างเอร์แล้วก็เซฟอันทะี่ว่าสำเร็จโนะอเราเนมาโฆษณาทินนาา้งไปวันนี้กลับมาเบิ้ง WhatsApp ของเราเนาะมันจะขึ้นมาแล้วบอลนะมันจะขึ้นมานี่เห็นบอลีนะ่มตัวนี้ปึ๊บ่ยนะเขาก็สามารถส่งไปได้ นี่ไงเห็นบออย่าตัวกันเด้อสามารถเฮ็ดได้หลายๆเนอะถ้าจะเฮ็ดต่อไปเขาก็เลือกรูปภาพที่เฮามากักเนาะคลิกเข้ามารีมูทมีอีกเ่อนึงแล้วก็คลิกทิมก็หารูปภาพตัวนี้เป็นโปรแกรมเหมือนว่าละลายแบล็กราวด้านหลังที่ไวแล้วก็สะดวกเ็าเลือกรูปภาพที่เขาต้องการ เลือกได้ตัวอย่างหูภาพนี้มันมีหลายโปรแกรมที่เอิ้นว่าละลายทางด้านหลังให้เหาเนะแต่โปรแกรมนี้มักเป็นพิเศษเพราะมันมันไวแล้วก็เอิ้นว่าละลายได้ละเอียดนะก็ดาวน์โหลดมาเม้ยนหลังจากนั้นก็สําเนสะแล้วก็กลับมาโปรแกรมวีโมจิต่อ <c oughs> คลิกเพิ่มแล้วก็เอาหูมาเพิ่ม อันนี้เป็นเฮดเป็นตัวอย่างให้เนาะตัวอย่างให้เฮาสามารถเลือกเอาสติกเกอร์ในใน Google อนย่างต่างๆได้หลายที่เป็นภาพการ์ตูนอันนี้เป็นภาพาตัวเองเนาะถ้าว่าเป็นภาพการ์ตูนเขาก็ตัดพวกหัวพวกอย่างออกแล้วก็เอาเอาแต่หน้าเขามาใส่ก็ได้เนาะตัดเอาเฉพาะหน้าของเขานี่บริเวณหน้าของเขานี่เอามาใส่แล้วก็เฮดเป็นสติกเกอร์ตัวเองได้เลยหลังจากนั้นก็มาเพิ่มตัวอักษร อโอเคอ่าโดยก็ได้นะ่ะมักสีเอาสีเขียวมักสีเขียวแล้วนี้ก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้ามันเข้าบอโอเคสีฟ้าบุปันใดสีแดงอ่าเขียวแดงอเอาตามใจเขามาักหนะ่อัน,นี่คือขึ้นกับไอเดียของแต่ละคนบวคือกัน มักยดได้ก็ใส่มันมีหลายลูกลิ้นเนาะใส่สติกเกอร์ก็ได้อยากใส่เป็นเปลี่ยนทรงผมก็ได้หมดเลยเนี่ยเอาสามารถเปลี่ยนทรงผมอย่างต่างๆได้เพื่อแต่งเนาะถ้าเฮาบ่นั้นก็ลบทิ้มไปสติกเกอร์ต่างๆได้หมดเลยเนี่ยหาอยากเพิ่มอย่างต่างๆได้เนาะตามใจของเฮาใส่ได้สติกเกอร์ บัมาเขากลบชิมไปเขาจะใส่ก็ได้บัใส่ก็ได้หรือเอาสปอร์นี้ก็ได้จากนั้นก็เซฟเยสแล้วก็ใส่บอนตัวยาเฮดเดอร์นะเพิ่มใส่ตัวนี้ก็ได้ก็รอแล้วก็โอเคอันนี้คือโฆษณารอให้มันมืดโฆษณาแล้วก็ปิดไปปิดอันนี้แนะนำละเอียดสุดลวเนาะจากนั้นก็เข้ามาวอดแอปอีกทีนึงตีเข้าสติกเกอร์ ยายามบทธันมีเดี๋ยวกลับก่นอนเขาก็แดบอีกนี่ดะมันก็จะมาเนาะิไปโดยะจะ er เห็นเดิน่ยมันก็จะประมาณนี้อันนี้วิธีการสร้างสติกเกอร์เป็นของตัวเองง่ายๆเนาะนี่อันนี้เป็นการ์ตูนเราก็สามารถไปเลือกการ์ตูนอยู่ในอ่ Google, า g o เกิลบอในอัน เราสติกเกอร์เนาะเขาพิมพ์ไปหาสติกเกอร์ใน Google มันจะออกเป็นการ์ตูนเนี่ยฮาก็ตัดหัวมันออกแล้วเอาหัวของเฮาเอาหน้าของเฮานี่ไปแทนใส่เฮาก็จะได้มาเป็นแบบนี้เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวหาตัวอย่างให้เนาะเข้ามาที่เนี่ย Google Chrome นี่แล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้นะสติกเกอร์สติกเกอร์นาฮัก,ก,กบ่เนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช่นะฮะผู้ชายก็สุดรอสุดเท่ก็ใส่กันไปคนหารูปภาพเขาก็เลือกเอาตัวที่เฮามักนนี่ตัวอย่างนี่จา,ากได้แบบนี้เขาก็สามารถาบันทึกไว้ดาวน์โหลดรูปภาพได้เมดเลยแต่ละตัว ใช่นะฮะออกมาเฮาสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ก็ได้นะถ้าว่าเป็นฮูปของเฮาส่วนตัวแต่ถ้าเป็นตะกระุนแนะนําให้ใช้เป็นโปรแกรมตัวตัวนี้ยะเอาออกมาไว้นี่ให้ตัวนี้ก็สามารถโหลดในเพศซต่อได้นะแบล็กกาวคลิกเข้ามาก็เอาฮูบเพิ่มเข้ามานะ้อฮที่โหลดเมื่อกี้ตัวนี้ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกอีก นะมันคือลบตัวนี้ได้นะลบหนังสือนี้ได้แล้วก็ลบเอาหัวออกได้เหมือนถ้าใส่คอมเหมือนกับเปนพูโตสอบนะนะเอาหัวเอาหน้านี้ออกได้ประมาณนี้ถ้ามันใหญ่เกินเราก็สามารถปรับมันน้อยลงได้นะอันนี้ความสามารถพิเศษของมันโปรแกรมนี้จะทิ้ง จะป้าไว้ให้เนาะถ้าว่าบุมีก็แอดมาหาแล้วก็จะส่งไปให้จากน,นก็โอเคแล้วก็เซฟบันทึกไว้เลาก็จะได้มาบัณนี้เลือกรูปภาพที่เราจะเอาเพียงแต่ส่วนหัวนะคลิกมานี้เอาภาพที่เราจะได้เฉพาะส่วนหัวจะอยกเอานี้ เอาตุกเกาเนี่ครับงั้นเอาไปเลือกเอาเป็นของเอาเดือนนี่เป็นคร่าวๆให้หาจะได้เฉพาะส่วนหัวนะส่วนใบหน้าเท่านั้นที่เราต้องการอันนี้ก็ลบออกสามารถซุมเข้านะอันนี้คร่าวๆเด้อโอเค ใช่ไ okay, ว้โอเคเดี๋ยวเราีปเข้ามาวีโมจิ mm hmm. เพิ่มแล้วก็บวกเพิ่มแล้วก็ตัวนี้นี่ผ่านไปอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ <c oughs> แล้วก็มาเพิ่มหูบภาพอีกทีนึ้ง โอเคอ่าเพิม่มมภาพับนามาใส่นี่นะฮะตัวอย่างแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะตาผู้หญิงก็จะเข้านะเขาจะเห็นหนาไห่่หัวไญ่ก็นี้ก็ได้ก็คือใส่จไหนให้มันพอดีนะ ก็เอาตัดแต่งเอาตามใจที่เอามาก็หนังสือเพิ่มเข้ามาได้ภาษาอังกฤษภาษาอย่างไดเมอเดอร์้าใส่ลายภาษาก็ได้ตัวยังขอบใี่สีงงาม เปลงสีเป็นแก้ไขสีเขียวขอบเอาขอบสีชมพูก็จะงามมาแล้วก็เซฟเข้ามาที่ตรนี้ปิดออกไปเข้ามาวัดแอป มันยังบโกขึ้นมาเราก็กลับไปออกก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่เดมันก็จะขึ้นมาเราก็ส่งไปได้สามารถเ็ศได้หลๆได้เนาะก็ประมาณนี้บ่เข้าใจจุดใดถามเพิ่มได้เพิ่มเติมสำหรับมือนี้ขอบใจสบายดี